สวัสดีค่ะพบกับช่องบุญญนุชแสงชัยนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวสไลม์มีสไลม์สองอันนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นสไลม์แล้วก็เป็นอันนี้ค่ะ เป็นอะไรคะตอนนี้ทุกคนกำลังฮิตค่ะ ก็คือสกุชชี่ของเราแลบลิ้นด้วยเดียว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นสกุชชี่ก่อนนะคะ เราจะมาจิ้มกันเลยค่ะ นี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่จิ้มค่ะ บีบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ
ถล่มมากเลยค่ะ
นี่นะคะก็บีบนะคะ อันนี้นะคะซื้อมา ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แต่ก็คุณนะ
นี่นะคะมันก็ นี่นะคะ ก็นะคะเดี๋ยวเรานะคะ จะไปดูสไลม์กันเลยค่ะ นี่นะคะสไลม์นะคะก็มีสองสีค่ะ สไลม์นะคะก็มี สองสีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจิ้มกันเลยค่ะ เพราะ
จำได้เลยนะก็จะ
เสียงจิ้มจะฟินไหมคะ นี่นะคะเรานะคะก็เปิดฝา เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะก็เปิด ฝาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแอบ ดึงออกกันค่ะ นี่ค่ะก็ฟังเสียงจิ้มค่ะอย่างแรกนะคะ นี่นะคะ
ฟินมากๆเลยนะคะ
เป็นเลย นี่นะคะ ก็เป็นเสียงจิ้มนะคะแต่จะเป็นความแผ่บางค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะก็แผ่ค่ะ แต่เรามีแค่มือหนึ่งนะคะ อีกมือหนึ่งถ่ายกล้องอยู่ค่ะ ก็นี่นะคะก็จะเป็นแผ่นะคะ มันมันเป็นสีใสค่ะ
แต่ตรงไหน
นี่นะคะก็แผ่ได้แล้วค่ะ
เอฟซีว่าแน่
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลม์สีน้ำเงินกันเลย ก็นี่นะคะเป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะ เย้ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันนะคะ ก็นี่นะคะเราก็รอไปเลยค่ะ ก็จะมาฟังเสียงจิ้มค่ะ แผ่นะคะ ก็นะคะ แผ่ได้บางมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขาดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นี่ค่ะกับสามอย่างนี้นะคะ สกุชชี่ สลาม สลามนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ